Club Friday Show.
หนูว่า happy ดี
เอาเรื่องนี้มีความรักครั้งแรก
ค่ะ
ถ้าแบบจริงจัง
ที่แบบจริงจังจริงจัง
มหาลัยค่ะเข้าปีหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนั้นคือเจอในมหาลัย
อืม
หน้าที่การงานทำงาน
อา
อ๋อ
ค่ะ
และเราพอเจอความรักเข้าไปเรา คลั่งรัก
คือคำว่าคลั่งในที่นี่คืออะไรอะไรก็คือนึกถึงเขาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันไม่มันไม่ได้เป็นอารมณ์แบบนั้นเพราะว่าด้วยความที่โอเคหนึ่งครอบครัวเรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
งานเราก็ทำแล้วดังนั้นมันเหมือนกับชีวิตอะอะเพื่อนหายไปหนึ่งแล้วเพราะว่าทำงานด้วยเรียนไปด้วยใช่ไหมคะเพื่อนหายอาจจะมีอีกหนึ่งอย่างเข้ามาในชีวิตคือเนี่ย คนคนรักหรือว่าคนที่เราแบบว่าคบเป็นแฟนด้วยอะไรประมาณอย่างนั้นก็มีสามอย่างแต่ทุกอย่างมันคือมันกลายเป็นแชร์อะพี่
อืม ค่ะ
มันไม่ได้แบบทุ่มเทไปแบบความรักฉันต้องไปทางนี้ทางเดียวอย่างเงี้ยไม่มี
อืม อืม
แล้วความคาดหวังในความรักแต่ละครั้งอะ
มันคาดหวังทุกครั้งพี่ฉอด
หมายถึงว่าจริงจังเป็นคนจริงจังกับความรัก
เวลาเราแบบ จริงจัง
ค่ะ
จริงจังค่ะแต่หนูไม่สามารถตอบได้นะว่าไอ้ปลายทางของความรักแต่ละครั้งของหนูเนี่ยมันจะไปจบที่ตรงไหน
อืม
ถามว่าเราคาดหวังไหมคาดหวังเมื่อก่อนสมัยก่อนก็จะมองภาพเฮ้ยวันหนึ่งฉันก็คงจะแต่งงานมันก็มีความคิดนั้นอยู่แล้วแต่
อืม
ตอบไม่ได้เพราะเราเป็นผู้หญิง
อืม
เราไม่ใช่ผู้ชายที่แบบโอเควันหนึ่งฉันจะแบบไปขอผู้ชายแต่งงานมันก็ไม่ใช่ไง
อืม
แต่ว่าการมีครอบครัวแบบจริงจังแต่งงานมีลูกอะไรก็คืออยู่ในความตั้งใจของเราอยู่แล้ว
อืม อยู่ในความคิดใช่แต่เรื่องลูกไม่เคยคิดนะคะ
อืม
ไม่เคยไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งถ้าสมมุติฉันแต่งงานแล้วฉันจะมีลูกหนูไม่มีความคิดนั้นอยู่เลย
ค่ะ
แต่ถามว่าแบบแต่งงานมีไหมมี
และ และมีความคิดว่าท่านแต่งงานแล้วฉันจะไม่มีลูกไหมล่ะในอีกทางนึง
ไม่มี
ก็คือเฉยๆเป็นคนเฉยๆ
ยังไงก็ได้ใช่ ใช่เฉย
อืม ค่ะ แต่ไอ้อารมณ์ที่แบบว่า แบบถ้ามาแบบหมาหยอกไก่นี่หนูไม่
ๆไม่ใช่ไม่เอาเลยอ่ะ
คือคือคือในบางคนอะค่ะ ความสัมพันธ์บางคนคือ บางคนอาจจะแค่คุย ๆอา
อืม
คนนี้รู้สึกดีคุยกันไปก่อนนะ อะไรประมาณเนี้ย แต่หนูคิดว่า เฮ้ย ถ้าอยากจะจริงจังกับการเป็นแฟน เธอก็ต้องแสดงความจริงจังให้เห็น
คือมันจะรู้สึกผิดอะตัวเราเองจะรู้สึกผิดที่แบบอ่ะคุยกับคนนั้นไปด้วยคุยกับคนนี้ไปด้วยเออทดลองคุยไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยคือหนูเองอะตัวหนูเองหนูจะรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
มันดูไม่ดีเลยมันดูประหลาดอะที่แบบอยู่ดีๆฉันคุยกับทุกคนทั้งทั้งที่โอเคเราบอกเลยนะว่าแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะเพราะฉันไม่รู้หรอกว่าเราจะจริงจังกับคนไหนแต่หนูว่าทำไม่ได้เอง
อืม อุ๊ย ดีนะ
ชีวิตถูกระเบียบอะ
หนูทำไม่ได้เองหนูหนูจะรู้สึกว่าแบบ
อืมค่ะ
อืมลองคุยเป็นคนๆไปไหม อ่ะคุยไปเลยเนี่ยถ้าสมมุติคนนี้ดูแล้วไม่ใช่ดูแล้วไปด้วยกันไม่ได้จะสามเดือนก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่
อา
งั้นก็จบไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกับคนใหม่ดีกว่าอย่างเงี้ย
เฮ้ย นี่คือความสัมพันธ์ที่อยาก จริง ๆ บางคนอาจจะบอกว่านี่เป็นอุดมคติเลยนะ คือคุยทีละคน คบทีละคน จบทีละคน
เอาจริงมันไม่ได้ยากหรอกเพียง
อืม
เนาะ
แต่ว่าวันนี้มันอาจจะมีแบบหลายๆคนอาจจะ
ใช่ ค่ะ
อาจจะ มีความแบบเอออยากจะแบบไปเรื่อยๆจนกระทั่งบางทีเลยลืมไป
อืม
แล้วเคยอกหักไหมคะแบบเนี้ย
อืม หนูไม่ได้ใช้คำว่าอกหักแต่มันจะเป็นโมเมนต์ของความแบบ รู้ในสิ่งที่แบบ เอ้าเหรอเป็นแบบนี้เหรออย่างเงี้ยผิดหวังในที่นี้หมายความว่าสมมุติว่าเราคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่
อืม
แล้วเราไปรู้อีกทีนึงว่าอ้าวเขามีคนคุยอยู่แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือความรู้สึกของหนูคือเนี่ย
อา
แต่ยังไม่ได้เป็นแฟน
ผิดหวัง ยังไม่ได้เป็นแฟนแค่คุย
แล้วใจไปยังตอนนั้น
ใจเราก็ต้องไปอยู่แล้วเพราะเวลาเราคุยกับใครเราก็เต็มที่กับทุกคนถูกป่ะคะเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะเต็มที่กับเขาแต่
อืม ค่ะ
เฮ้ยทำไมคุณแบบเล่นแบบคุยกับคนนั้นด้วย
อืม คุยกับคนนี้ด้วย
แล้วก็คุยกับคนนี้ด้วยในมุมอย่างเงี้ยบางทีไอ้ไอ้ไอ้มุมแค่แบบคุยด้วยยังไม่เท่าไหร่นะคะมีแฟนอยู่แล้วมาคุยด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็มี
มี
แล้วอย่างนี้เลิกเลยไหม
อ๋อ
หนูหยุดเลยค่ะทันทีเมื่อไหร่ที่หนูรู้ว่าถ้าคุณมีคนที่คุณคุยอยู่แล้วไม่ว่าจะกรณีอะไรก็แล้วแต่หนูหยุดเลยทันที
คะหยุดเลย
แม้ว่าจะรักแล้วก็จบได้
มันไม่ได้มีโมเมนต์ของความว่ารักแล้วเพราะ หนูยังไม่ได้จริงจังกับใครดังนั้นหนูยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบหนูรักเขาขนาดที่แบบเฮ้ย
อืม
ฉันยังต้องไปต่อไม่มีแล้วหนูจะรู้สึกอย่างนี้ว่าในเมื่อถ้าเกิดคุณมีคนคุยอยู่แล้วแล้วคุณคุยกับฉันได้ถ้าคุณคบกับฉันคุณก็มีคนอื่นได้เหมือนกันดังนั้นหนูไม่เอาเลยตั้งแต่ต้นดีกว่า
อืม เป็นคนที่นับถือตัวเองพอสมควรนะ พี่ว่าจริงๆอ่ะการนับถือตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมาก
ใช่หนูหนูรู้สึกอย่างนั้นอืม
เคยมีเหตุการณ์ที่จับโป๊ะได้ไหมคะว่าฮั่นแน่คุยกับฉันแต่มีคนอื่นนี่หว่า
มีครั้งหนึ่งก็คือไปเจอในงานแต่งงานเพื่อนอ่ะ
คือคือแปลว่าอะไรในงานแต่งงานนั้นเราไปเป็นเพื่อน
หนูไปเป็นเพื่อนเพื่อนของเพื่อนเจ้าสาวยืนอยู่หน้า backdrop มีคนเดินเข้ามาเพื่อจะถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินมาคู่กันเลยหนูเห็นแต่ไกลเลยหนูแบบ
ค่ะ
หึ
อืม
คือคนที่เรากำลังคุยด้วยอยู่นี่นา
คือคือคือก็คือมีแบบมีโอกาสได้คุยกันแต่ไม่รู้ในฐานะอะไรนะคะแต่
ค่ะ ค่ะ
และและยังคุยอยู่
รู้จักกัน ก็ยังคุยอยู่แต่แบบหายหายห่างห่างหายหายคือเหมือนไม่ได้คุยกันตลอดเวลา
อืม ค่ะ
อืม
แต่แบบเดินมาแต่ไกลเลยอะแล้วหนูก็มองเขาแบบคำถามในหัวมันมีขึ้นมาแบบว่ามาใครอะ
อืม
แล้วคนนี้คือใครอะผู้หญิงคนนี้เราก็ไม่รู้จักด้วยแล้วเขาเป็นใครเอ๊ะเขามีความสัมพันธ์อะไรกับเพื่อนเราคือมันมีคำถามที่อยากถามเพื่อนเยอะมากเลยค่ะแต่ถามไม่ได้งานแต่งงานเพื่อนตัวเอง
ค่ะ อืม
ก็เก็บไว้ก่อน เพื่อนก็แบบเออจัดงานวิธีอะไรข้ามวันไปอีกวันหนึ่งจนแบบเพื่อนหนูเขาตื่นแล้วหลังจาก after party ทุกอย่างหนูก็เฮ้ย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 ตัว
ค่ะค่ะ
เมื่อวานนี้เหมือนแบบเราเห็นคนเนี้ยเพื่อนหนูก็ไม่รู้จักเขาก็ไม่รู้ว่าในงานแขกเขามีเป็นแบบเป็นร้อยเป็นพันคนคนไหนอะ
อืม
ต้องไปนั่งไล่รูปกันว่าแบบคนเนี้ยที่มาถ่ายรูปคนนี้คือใครอะ
อืม
ถึงจะมานั่งรู้อะค่ะว่าเขาคบกันมาต้องนานแล้ว
อ๋
อื
แล้วเขา
ม
แบบ
อ
ตกใจไหมเห็นเรา
หนูไม่รู้เขาก็นิ่งๆ
แล้วแล้วแล้วทักกันไหมทักเฮ้ยหรือหรือไม่
เออ
เขาก็ทักหนูไง
เลย อ๋อทักกัน
ทักแต่ไม่ได้ทักตอนที่ยืนกำลังจะแบบเข้ามาถ่ายรูปหน้า backdrop นะคะเหมือนแบบไปเดินสวนกันในงานมุมอื่นๆอย่างเงี้ยมีทักมาอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ อา
หนูก็แบบ คืออะไรอะคำถามของหนูคือหนูไม่ค่อยชอบชีวิตแบบนี้อยู่แล้วมีแบบมีมีส่งมาถามมีส่งข้อความเออมีเหมือนแบบส่งข้อความคุยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าแบบหนูไม่คิดว่าหนูจะเจอตรงนี้เราก็ไม่คิดว่าจะต้องแบบมาเจอในงานนี้คือแบบยังไงคือหนูถามอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้คบกันเป็นแฟนนึกออกปะ
เขาส่งมาถามเรา
อืมอืม
คะดังนั้นเราจะไปเจ้ากี้เจ้าการเรื่องของเขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วหนูตัดจบเลยไหมคะ
จบเลย
อืม
ชัดเจนมากอันนี้คือจบเลย เราไม่ต้องคุยกันในฐานะว่าวันนี้เราจะไปทางไหนต่อด้วยกันหรือหนูจะรู้สึกดีอะไรแต่หนูรู้สึกว่าแบบณวันนี้คือคุณก็ไม่แฟร์กับเราตั้งแต่ต้นคือคุณไม่พูด
อืม
เพราะคุณไม่พูดถ้าพูดมาตรงๆเลยว่าแบบคุณมีแฟนอยู่แล้วหรือคุณรู้จักแต่คุยกันเป็นเพื่อนอย่างนี้หนูคุยได้ไงคะ
อืม ค่ะๆอืม
ใช่ไหมเราเป็นคนแบบทำงานด้วยกันแล้วเรามีโอกาสได้เจอกันอ่าโอเคคุยกันได้แต่พอไม่บอกแบบนี้มันเหมือนกับแบบ
ค่ะ
มันมันมันไม่ค่อยจริงใจกันหรือเปล่าอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือ ๆ ๆ ๆๆ
เคยไปชอบใครที่แบบรู้ว่าเขามีเจ้าของแล้วไหม
มีบางโมเมนต์
ค่ะ
อ่าแล้วทำไง
ก็ไม่เอาไงค่ะก็ไปอยู่ดี
อืม คือความชอบเนี่ยมัน control ยาก แต่เราสามารถ control การวางตัวได้
หนูว่ามัน control ได้เลยแหละ
อา
คือผู้ชายมันไม่ได้มีคนเดียวอะ ดังนั้นในความรู้สึกหนูหนูรู้สึกว่าถ้าเราไม่รู้จักคนนี้วันหนึ่งคนอีกมากมายเราก็มีโอกาสที่เราจะรู้จัก
อืม
แล้วเราอาจจะรู้จักได้ดีกว่าเดิมก็ได้
อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่จะทำให้รถเมล์ร้องไห้ได้ยากเหมือนกันเนาะ
ไม่ตอนตอนเลิกกันแฟนร้องไห้ค่ะก็ร้องตามปกติของผู้หญิงที่มันก็เสียใจเพราะว่าเราก็คาดหวังอย่างที่บอกไปใช่ป่ะคะแต่การร้องไห้ของเราคือไม่ใช่แบบ
อ๋อ อืม ค่ะ
ฟูมฟายจะเป็นจะตายทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยไม่เป็น
อืมๆหนูสามารถมีโหมดแห่งความอ่อนแอ
ไม่มีอารมณ์นั้น
และโหมดแห่งการลุยงาน
ใช่
อืม
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
อืมถ้าเป็นแฟนกับรถเมล์ในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเรามีกฎของเราไหมอย่างเช่นเขาต้องไม่กินเหล้าค่ะเขาต้องไม่สูบบุหรี่นะคะเขาต้องไม่โกหกค่ะเขาต้องกลับบ้านไม่เกินห้าทุ่มค่ะเขาต้อง
อ๋อ อืม
มันมันมีสิ่งที่เราแบบถ้าทำแบบนี้รับไม่ได้อะอย่างแรกคือเจ้าชู้ถ้ามีคนอื่นตะอ่า
อันนี้ตัดเลย
อ่ะอันเนี้ยชัดเจน
ค่ะ
ใช่อันนี้ชัดเจน
อ่ะอ่ะอันนี้ชัดเจน
ชัดเจน
อื่นๆนะ
ก็ไม่ได้มีกฎอะไร <laughs> คือมันเหมือนมันเป็นไปตามแบบตามระบบการคบกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเขาเป็นแบบนั้นเราก็อาจจะไม่ได้เลือกคุยกับเขาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เหมือนมันคัดไปก่อนแล้วพี่อ่านไม่ได้เลยไม่ได้ทำให้แบบว่าคุณเป็นแบบนี้แล้วคุณต้องมาเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ฉันต้องการนะหนูไม่เคยมีอารมณ์นั้น
หนูเป็นคนที่รักแบบมีสติมาก สมมติว่าถ้าเพื่อนๆจะเลือกปรึกษาหนูเนี่ย หนูจะให้คำปรึกษากับเพื่อนยังไงคะในการเลือกใครสักคน
เพื่อนอาจจะไม่อยากปรึกษาหนูก็ได้เพราะหนูอาจจะบอกว่า จบเลยค่ะ
<laughs>
อ่ะจริง
ใช่เพราะหนูเป็นผู้หญิงแบบนั้นจริง
จริงๆหนูบอกหนูไม่สายประนีประนอม
อ่ะเขาเป็นผู้หญิงแบบนั้น
ๆใช่เพราะหนูเป็นผู้หญิงแบบนั้น
หนูไม่สาย ดังนั้นอย่ามาคุยกับหนูหนูจะรู้สึกเวลาเพื่อนจะมาปรึกษาหนูหนูจะแบบ
ค่ะ
ไม่อยากพูดเลยอะถ้าเกิดพูดไปปุ๊บแล้วเดี๋ยวเขาเกิดกลับมาดีกัน <laughs> เป็นหมาแน่เลยอย่างเงี้ยคือหนูก็จะไม่ค่อยอยากพูดไงหนูจะรู้สึกว่าถ้าเป็นหนูหนูจะทำแบบนี้เอออะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ จบ อืม
พูดตรงๆนะนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของคำว่าสวยเลือกได้เนาะ
ว้ายไม่
ค่ะ
แต่คำว่าสวยเลือกได้ไม่ได้แปลว่าต้องหน้าตาสวยนะแต่หมายถึงทัศนคติและ
ค่ะ
อืม
ความความรักในตัวเองเข้าใจไหม
พี่ก็เห็นคุณค่าในตัวเองมากพอที่ไม่ได้รู้สึกว่าก็ทำไมอ่ะ
อืม
ก็ถ้าไม่โอเค ฉันก็มีสิทธิ์เลือกไง
อืม
อืมหนูว่ามันก็เดินเราเดินไปเองได้แหละหนูว่า
อืม ค่ะ
แล้วมันจะเห็นในหลายๆโมเมนต์ไม่ใช่เฉพาะแค่ความรักเหมือนกับสมมติเรา เราเคยเสียดายใครสักคนหนึ่งไปแล้ววันหนึ่งเรามีโอกาสได้เจอคนใหม่คนใหม่ดีกว่าคนเดิมอีกนะอย่างเงี้ยมันจะมีอารมณ์นั้นหมายถึงอย่างเอาเช่นเช่นสมมตินะคะอันนี้หนูเปรียบเทียบง่ายๆเลยเอาแบบที่เห็นชัดๆสมมติคนรถคนเดิมที่เคยทำงานกับหนูคนนี้ดีมากเลยเฮ้ยเขาออกไปแล้วเสียใจมากเลยอะแล้วเราจะหาคนใหม่มา
อืม อืม ค่ะ อืม
โหกว่าจะให้คนที่ถูกใจหรือว่าตรงสเปคเราที่แบบทำงานแล้วรู้ใจกันนะมันยากมากแต่ทุกครั้งมันจะเจอไง
อืม
แล้วมันก็จะเจอคนใหม่ที่แบบเฮ้ยมาทำงานเออคนนี้มีมุมมองอะไรที่แบบเออเราไม่เคยเจอมุมนี้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้แบบหนูเปรียบเทียบจากแบบการใช้ชีวิตทั่วไปไม่ใช่เฉพาะแค่ความรัก
ค่ะ ใช่ๆเข้าใจเข้าใจ ค่ะ
คนรถพี่เลี้ยงแม่บ้านหรือคนที่เราอยู่ด้วยรอบบริเวณรอบตัวเราอย่างเงี้ย
แต่คนส่วนใหญ่มักจะไปเปรียบเทียบกับคนเดิมก่อน
อืม
ไม่ต้องเปรียบเทียบแล้วเพราะว่าบางทีมันไม่ได้เหมือนเดิมมันไม่มีใครเหมือนกันนะคะ
อา ค่ะ
ดังนั้นเราก็ดูดูคนใหม่แล้วดูมุมมองใหม่ๆที่บางทีเฮ้ยดีกว่าเดิมอีก
อืม
อย่างเงี้ยดังนั้นไม่ต้องเสียดายอันเดิมที่มันเคยผ่านไป
ค่ะ ค่ะ
แต่เวลารักรักสุดใช่ไหมอ่ะ
สุดสุดสุด
ค่ะ
อืมที่บางคนอาจจะเป็นแบบนี้เพราะว่า
รักเต็มที่ค่ะ รักเต็มที่และทุ่มเทเต็มที่ด้วย
อาจจะบอกก็เขาไม่รักนะแบบไม่ได้รักมากทุ่มเทเต็มที่
ทุ่มเททุ่มเททุ่มเททุกครั้งค่ะ
อืม
เราพยายามเต็มที่ทุกครั้งเราอยากให้แบบการคุยกันทุกครั้งมีความสุขแล้วก็ happy ทุกครั้งเราอยากให้ปลายทางมันจบแบบสวยทุกครั้งด้วยซ้ำแต่บางทีพอมันไปถึงจุดหนึ่งที่มันแบบเหมือนมันไม่ตรงกันอะไรบางอย่างหรือมันมีแนวทางชีวิตไม่ใช่แค่เราสองคนหรือสภาพแวดล้อมทุกอย่างครอบครัวรวมกันหมดมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
พักกันสักครู่นะครับจากการคุยเรื่องของหัวใจของรถเมล์กันก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ครับอาจมีกิจกรรมดีๆจากธนาคารออมสินครับที่เขาได้ไปให้ความรู้เรื่องของการออมกับน้องๆในวัยเรียนกันถึงสถานศึกษาเลยนะฮะกับกิจกรรมนี้ครับออมทัวร์ออมใจไปดูกันครับ
สวัสดีครับคุณนายที่เห็นเดินออกมาจาก
สวัสดีค่ะพี่หมู
Innovation Club by จี เอส บี Startup ครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะน้องคุณนันนี่น่าจะเป็นคนสนใจเรื่อง
ใช่ค่ะ
Startup หรือไม่ก็เรื่องการลงทุนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะก็อยากจะสอบถามพี่หมูค่ะว่าหนูว่าเริ่มมีเงินเก็บค่ะจากการที่ทางบ้านให้มาแล้วก็เป็นการหารายได้เสริมจากการไปเป็นแบบแต่งหน้าและทำผมค่ะเลยอยากให้เงินตรงนี้เนี่ยงอกเงยมากยิ่งขึ้นเลยอยากรู้ว่าสามารถลงทุนระยะสั้นได้ไหมคะ
ก็ระยะสั้นเนี่ยคิดว่าเริ่มจากการออมเนาะก็ดูว่าเดือนหนึ่งเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็เก็บไว้สัก สามสี่ เดือนฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์ครับส่วนที่เหลือก็เอาไปฝากในบัญชีฝากประจำนะครับเวลาเราต้องใช้อะไรฉุกเฉินก็ใช้จากออมทรัพย์ก่อนก็ตอนนี้ก็มีอีกอันหนึ่งครับก็คือสลากออมสินนะครับผมก็นอกจากฝากแล้วได้ดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังได้ลุ้นรางวัลทุกเดือนด้วยครับก็เป็น option การลงทุนที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่หมูงั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปซื้อสลากออมสินก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
แต่ความพยายามของพี่บอลเขามีเยอะฝนก็ตกได้ทำไงดีแต่อยากมาเจอมากเพราะว่ารถเมล์มีโอกาสให้แบบกินข้าวด้วยกันสองคนแล้ว
ค่ะค่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์มาอย่างเงี้ย
ไม่รู้ใช่ไหมเขาจอดรถอยู่ปากซอย
อะไรอย่างนั้น
Club Friday Show.